ต่อไปมาดูการออกเสียงกันบ้างนะคะ การออกเสียงนะคะก็คือ 발음 แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ฟังนะคะ อ่ะมาดู 발음 การออกเสียงนะคะ เมื่อตัวสะกดนะคะกอไก่ก็คือตัวคียอกแล้วก็ตัวดอเด็กก็คือตัวทิกึด แล้วก็บอใบไม้ก็คือพิบแล้วก็จอจานก็คือชีดนะคะ เมื่อตัวสะกดเหล่านี้นะคะไปเจอกับพยัญชนะต้นตัวหีดนะคะเสียงเหล่านี้จะเปลี่ยนนะคะอ่ะมาดูถ้ากอไก่ไปเจอกับฮอนฮูกนะคะเสียงกอไก่จะกลายเป็นตัวคอควายนะคะ แล้วก็ถ้าดอเด็กไปเจอกับพยัญชนะต้นฮอนฮูกนะคะ เสียงที่ได้ก็จะเป็นทอทหาร แล้วก็ตัวบอใบไม้นะคะไปเจอกับตัวฮีดพยัญชนะต้นก็จะเป็นพอพานนั่นเอง แล้วก็ตัวจอจานนะคะตัวสะกด ไปเจอกับพยัญชนะต้นตัวฮีดนะคะเสียงตัวจอจานนะคะจะกลายเป็นตัวชอช้างนั่นเอง อ่ะมาดูคำศัพท์ที่เขายกตัวอย่างให้นะคะ อย่างเช่นนะคะคำนี้คำนี้เราจะไม่ออกเสียงว่า มักกิเนโยไม่ได้นะคะก็ต้องเป็น มักคิเนโยนะคะมักคิเนโย ก็คือมาจากคำว่า มักคีดะนะคะมักคีดะ มักคีดะก็คือ ถูกปิดถูกกั้นหรือว่าถูกขวางหรือว่าติดหรือว่าติดขัดนะคะ ตัดดาทิ้งนะคะแล้วก็ใส่เนโยเข้าไปก็คือนำมาใช้ลงท้ายประโยคอุทานนะคะก็จะแปลว่าจังจังเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นมักคิเนโยนะคะมักคิเนโยก็คือ ติดจังเลยค่ะนะคะ แล้วก็มาดูคำต่อไปก็คือ คำนี้จะออกเสียงว่า ชับเพียวซอโย ชับ เพียวซอโยเราจะไม่ออกเสียงเป็นชับ ยอซอโยนี่ไม่ได้นะคะเป็นเสียงที่ได้ก็คือชับเพียวซอโยก็คือมาจากคำว่าชับพีดะชับพีดะก็คือถูกจับถูกคว้าถูกฉวยโอกาสนะคะ อ่ะ เราก็ ผันนะคะ ทีนี้ก็ตัดดะนะคะผันรูปอดีตแล้วก็ลงท้ายด้วยรูปโยกลายเป็นชับเพียวซอโยก็คือถูกจับนั่นเอง แล้วก็คำต่อไปนะคะก็คือ โชทาโกฮาเซโยโชทาโกฮาเซโยนะคะก็มาจากคำว่าชดทานะคะชดทาก็คือดีหรือว่าชอบตัดดาทิ้งนะคะบวกไวยากรณ์นะคะทาโกฮาตัวนี้ก็มาจากทาโกฮาดะนะคะก็คือบอกว่าพูดว่ากล่าวว่า ทีนี้เราตัดดะทิ้งนะคะแล้วก็ตามด้วยเซโย ก็คือนำมาใช้ลงท้ายนะคะ ทำให้คำนั้นนะคะสุภาพนะคะน่าฟังเพื่อยกย่องให้เกียรติคนที่เราพูดด้วยหรือว่าพูดถึง แต่ว่าต้องสังเกตให้ดีๆนะคะเซโยยังนำมาใช้ลงท้ายประโยคคำสั่งด้วยนะคะ จะแปลว่ากรุณาหรือว่าให้ เพราะฉะนั้นนะคะต้องฟังให้ดีๆ ว่ามาจากคำว่าชีดะนะคะแล้วก็ผ่านรูปโยกลายเป็นเซโย หรือนะคะมาจากคำว่าเซโยเลยนะคะอันนั้นก็คือประโยคคำสั่ง เพราะฉะนั้นต้องดูรูปประโยคให้ดีๆ 좋다고 하세요 ก็คือบอกว่าชอบนั่นเองอ่ะมาดู 다음을 듣고 따라 읽으세요.